ของน้องของขวัญทำท่าอะไรลูกทำท่ากลับหัว อืมทำอะไรอ่ะอยู่ดีๆก็มานั่งนอนท่านี้อืม อืม สบายไหม สบายไหม อืมสบายไหมคะ อ่าอ่าว้ายบิดนะ เมื่อยไหมเนี่ย <laughs> นี่อึอะอึอะทำหน้าผากย่นด้วย <laughs> อุ้ย มันท่าอะไรเนี่ยมันลีลาอาการอะไร อืม อืม อืมลีลาเยอะ อืมอืม อืมสบายตัวไหม อืม
เป็นสาวแล้ว
ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับ ของขวัญมาเขาทองอีกแล้วครับ นี่อยู่กับคุณทวด
แต่จริงพ่อก็อยาก
ตัวกลมชนะของขวัญ อืม อืม ตัวกลมเลยนะ
เข้าใจละเข้าใจ
จะหกโมงแล้วนะครับ ห้าโมงห้าสิบห้า
ให้เขาได้
น้องของขวัญ
อยากให้เป็น
ยิ้ม
ในการสร้างบ้านผมอยาก
คิ้วดำอย่างนี้เนี่ยลูก
เพราะว่าเขาอยากให้พ่อแม่สบาย นะพ่อแม่สักสี่หมื่นไหวนะพ่อ
หาวหาว
สร้างได้สี่หมื่นสร้างได้นะครับ
หาว
เปรมลูก ท่านทราบเรื่องที่หนูเท้าเจ็บแล้วผู้ใหญ่
หาว
บอกว่า
อืม
ต้องดูแล
อืม
นอกจากสร้างบ้านสี่หมื่น
ใคร ใคร
อืม
และทางรายการสืบทราบมาว่า พ่อคุณแม่
เป็นสาวแล้วดูแก้มสิ
อืม
ผู้ใหญ่คิงโอเวอร์บอกว่าตรงนี้ถ้าไม่ดูแลเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปลำบากนะครับทางคิงโอเวอร์ตบมือให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ โดยนะครับลูกน้องเปรมและครอบครัวจากคิงโอเวอร์เจ็ดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบบาทจากคิงโอเวอร์ครับ ถ้าเขาเรียนแล้วจะเป็นภาระพ่อแม่แล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระเขาพูดมาคำหนึ่งพ่อแม่อธิบายเขาหน่อยไม่ใช่ภาระของพ่อแม่เลย
ไม่ใช่ภาระของพ่อแม่เลย
อืมน้องของขวัญ
ไหน
พ่อคุณแม่ครับ
โวยวายเหรอน้องของขวัญ
รู้จัก จับแล้วเนี่ย
อืมกินไม่หยุดเลยอ่ะ
เล็บยาว
ครับไม่ได้ตัดให้น้องสักทีครับยาย อืมเอากินเข้าไปอืม
ไม่เจอยายตุ๊กเสียแล้ว
อืมอืม
ใครว่าเอาให้ตาดูหน้า
เฮ้ย
ใครว่า
ทำไมเบ่งนั่นน่ะ
ดึงดึง ดึงพี่โอ้ โอ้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  โอ้
เออ
โอ้จริงๆว่าโตปูดปูดเลยเนี่ย
เออ <laughs>
จะเอามาให้ตาอุ้มซะหน่อย
เออ
เบ่งเออ ปูดปูดเลย จะให้พ่ออุ้มซะหน่อยปูดปูด
อุ้มได้
ฮะ
อุ้มได้
อุ้มได้เหรอปูดปูดเลยเนี่ย หน้าก็เบะเลยฮะ หน้าก็เบะเลยเนาะ อืม จะไปให้ตาอุ้มซะหน่อยนี่ไงทำปากอย่างนี้แหละพ่อบอกโอ้ยเบะ ตาบอกไงเบะเลยเหรอ เบะเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะน้องของขวัญ
เอ้ยจะทำจะทำ
แลบลิ้นอ่ะ
เออเมื่อกี้
กินขี้ก็เสร็จกินต่ออีกโอ้ย
เมื่อกี้ยิ้มก็ยายใหญ่
มันขี้แล้วเหรอ
เรียกว่าขี้นะปูดปูดนะดมดูยายว่าเหมือน
ขี้ยัง
เหมือนขี้
น่าจะมีอยู่
เออโอ้โอ้โอ้ปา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 
กินเสร็จแล้วต้องเอ้ยขี้เสร็จแล้วต้องกิน
เหรอ
อืม
เอาแล้วยังไม่อาบน้ำเนี่ย
ยังยัง
อุ้ยแล้วอาบกี่โมงดึกเดี๋ยวไม่สบายนะ
อ๋อน้ำได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาบครับแม่น้ำอุ่นไม่เป็นไรครับแม่
อะเดี๋ยวนี้เด็กไม่ค่อยสบายกันนะ แล้วหายใจบอกหมอบอกเหมือนหายใจแรงเนาะเวลานอนหลับมันเหรอ
ปกติหมอบอกปกติอืม
โอ้ โอ้ลูกโอ้โอ้หิวละ หิวเหรอหิวเหรอ หิวเหรอคะ หิวเหรอคะ ใครเหรอคะโอ้ไปกินน้มไปกินนม
โอ ย กินก่อนก็ได้ครับแม่เดี๋ยวตามไปเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำให้ครับ
ไปกินนมไปเนาะ ไปกินนมไปเนาะ ยิ้มแหละ